ตั้งโรงเรียนปริยัติขึ้นก็เพื่อต้องการให้พวกเราศึกษาเพราะความเสื่อมของศาสนาเพราะพวกเราเป็นผู้ทำเสื่อม ยิ่งเรียน ก็น่าจะได้บุญได้กุศล ในการร่ำเรียนทางปริยัติและนำมาปฏิบัติ บางท่านก็ยิ่งเรียนก็ยิ่งเลวไปอีก ไม่ได้สนใจเรื่องบุญเรื่องบาป ดังที่เล่าให้ฟังว่ามีมหา8 7ประโยค มาถามเราเรื่องว่าบุญบาปมีจริงหรือไม่นั่นแหละ ใครเป็นคนเขียนพระไตรปิฎก เดี๋ยวเราไม่ตอบนั่นแหละเราเคยพูดให้ฟังเนี่ยศึกขาลาเพศไปซะ ทุกวันนี้เกิดนี่เต็มโลกเต็มสงสารนี่ เราไม่ได้อยากจะไปยุ่งนะ แต่ก็จำเป็นต้องยุ่ง อย่างนั้นประเทศชาติจมแน่ ศาสนาพุทธจมแน่ เพราะพระเป็นผู้ทำ กับอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้พากันกระทำพระเลวๆกลุ่มนั้นเป็นผู้พาเป็นผู้ทำและอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นที่เลวๆกลุ่มนั้นเป็นผู้ทำทำลายศาสนา ไม่เคารพพระเจ้าบ้างเหรอไหนล่ะบุญเกิดจากไหนล่ะ ภาวนาเคยเห็นนรกเห็นสวรรค์ไหมล่ะ ทำบุญแทบล้มแทบตาย เอาเงิน สร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายร้อยหลายพันล้านกับ เหมือนกับการจ้างลงนรกมหาเวจี นั่นมีเต็มโลกเต็มสงสารในปัจจุบันจะว่าไง นี่เราไม่ได้มาจับจ้องความครูจารย์นะผู้ดียกวายเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญ กราบแทบเท้าด้วยความเคารพ ยกเท้าไว้เทิดทูนบนศีรษะหลวงปู่รูปนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยหมู่คณะผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญ เอาเท้า ขององค์ท่านแต่ละรูปแต่ละรูปเทิดทูนไว้บนศีรษะเลย ผมพูดเฉพาะพระเรียนสามกลุ่มนั้นแค่นั้นเอง ผมพูดเพื่อต้องการปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องพระพุทธศาสนาและสถาบันเท่านั้น เห็นเยอะนี่ เต็มโลกเต็มสงสาร พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยก็แก่ชราภาพพูดไม่ได้แล้ว ขนาดเราออกพูดนี่ เห็นไหมล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ยังมาซัดเรานี่ ถูกตรวจสอบด้วยซ้ำ พระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ไม่ทราบที่ไปฟ้องท่านเถรสมาคมก็สั่งตรวจสอบเราที่ นั่น อยากดังหรือไงจึงออกเทศเห็นไหมล่ะก็มาพูดวันนั้น อยากดังหรือไงว่าอ้าวแล้วพระรูปอื่นเทศทำไมจึงเทศไม่ได้ ขอกล่าวให้เข้าใจ ผมเทศตามธรรมตามวินัย ผมต้องการปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้น นี่คือธรรมนี่คือวินัยผมผิดข้อไหน โทรศัพท์โทรแก๊ปผมก็ไม่เคยใช้ เงินผมก็ไม่เคยจับถ้ารับผมก็รับตามธรรมตามวินัยเท่านั้นเอง แล้วจะว่าไง ผมผิดข้อไหนล่ะกฐินก็ไม่มีพระป่าก็ไม่มี ศาลาก็ลางๆจะทำพักไอ้พังทับหัวแล้วนี่แล้วว่า ไฟฟ้าก็ไม่มี ยิ่งสัญญาณไวไฟเน็ตก็ไม่มี ปานนั้นลูกก็ยังทุลักทุเล ระยะหลังๆมา เพื่อต้องการเอาธรรมะออกไปเผยแผ่ ต้องการปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน สละเป็นสละตายร่วมกัน ที่เป็นกองทัพธรรม วัดป่าห้วยรินทินคนบุญ ดูเข้าใจยัง การที่เราทำเสานี่แหวเข้ามาอีกแล้ว อยากเด่นอยากดังอยากทำนั่นอยากทำนี่ ช่างเขาบอกเขาจะมาติดตั้งสัญญาณให้ จะลองดูแต่ไม่รับประกันนะหลวงพ่อ ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล ลองดูไหมหลวงพ่อ ก็ลองดู ค่าใช้จ่าย ก็ประมาณเท่านี้เท่านี้ ก็จะลองดูใช้ได้ก็ดีใช้ไม่ได้ก็ดีแต่หลวงพ่อต้องทำเสา เห็นไหมล่ะ เสาสัญญาณนี้เป็นเสาธาตุสามารถที่จะส่งสัญญาณไวไฟได้ ก็จะสามารถเป็นสื่อธรรมะ เอาธรรมะที่อยู่ในธรรมในวินัยออกเผยแผ่ให้แพร่หลายได้อย่างสบาย เสาสัญญาณนี้เหมือนกับที่จะเรียกว่าตามความเป็นจริงจะเรียกว่าเอาธรรมออกทานซะไป หรือว่าไง เอาธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง คือให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เสาสัญญาณสองเสานี้ จะต้อง สามารถที่จะนำธรรมะออกเผยแผ่ให้แพร่หลายได้ ถ้าสามารถที่จะนำสัญญาณนั้นเข้ามาได้ ธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐ ในการสละเป็นสละตายที่หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขา10 ปีนี่พร้อมทั้งปัจจุบัน ที่อยู่ที่วัดป่าห้วยลินนี่ เห็นพระเถรเณรจีบาสุกาไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ ทำลายพระพุทธศาสนา เราเป็นลูกที่ดีนี่ คือคนดีในประเทศชาติด้วย คนดีและก็เป็นพระดีในศาสนาด้วย หลวงปู่ไม่ใช่คนเลวนี่ หลวงปู่ไม่ใช่พระเลวนี่ จำเป็นที่จะต้องปกป้องพระพุทธศาสนาที่ปกป้องสถาบันที่ปกป้องประเทศชาติที่ เป็นธรรมดาธรรมเนียมของผู้ดี เราก็เลยหาวิธีการนี่แหละจะขึ้นเสาขึ้นอะไรลองดูถ้าใช้ได้ก็เป็นบุญของลูกผู้ที่อยู่ไกล ถ้าใช้ไม่ได้ก็แล้วแต่ละตอนนั้น ผู้ที่อยู่ไกลก็จะสามารถได้ยินได้ฟังได้สาธุการ อาจจะมีคนดีที่อยู่ไกลๆนั้นผู้ที่รักประเทศชาติ รักศาสนาสถาบันเหมือนหลวงปู่ อาจจะมี ทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกาด้วยผู้ที่เป็นคนดี ไม่ใช่พระอัปปีที่เป็นพระดีอาจจะมี ถ้าไม่มีพระดีล่ะก็เราล่ะ ถ้าไม่มีคนดีก็เราล่ะ เห็นไหมล่ะ รับรองว่าไม่มีพระอัปปีทั้งหมดหรอก พระดีย่อมมี รับรองว่าไม่มีคนอัปปีทั้งหมดหรอกคนดีย่อมมี ไม่รู้สิเราก็เป็นคนดีเยอะอยู่นี่ ผู้ที่ไม่ดีก็มีผู้ที่ดีก็มี ผู้ที่อาจผู้ที่หาญผู้ที่สละเป็นสละตาย กับผู้เป็นพ่อคือหลวงปู่หลวงตารูปนี้ย่อมมีอยู่นี่ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ทั้งหมดเลยทั้งประเทศชาติบ้านเมืองทั้งศาสนาสถาบัน เสาสัญญาณนี้จึงเป็นเสาสัญญาณสื่อธรรมะ เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาสถาบัน แต่ว่าลูกที่ช่วยกันมีกี่คนนะ อยู่ 3-4 ครอบครัว ในจิตอาสา นั่นคนดี อยู่ใกล้ๆก็มี ลูกดีอยู่ใกล้ๆก็มี ลูกไม่ดีอยู่ใกล้ๆก็มีนั่น เราจึงแสวงหาทั่วไปหมด เราอยากเห็นพระดี อุบาสกอุบาสิกาดี ต้องมีละ 1 ในแสน 1 ในล้านต้องมีละ พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์และตรัสแก่สงฆ์1 ในแสนนะอานนท์ ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่ง ที่พูดจริงทำจริงใน1 ในแสนนี่สมัยก่อน อย่างนี้คงจะ1 ในล้านมั้ง นั่นแหละสื่อธรรมะตัวนี้ที่ทำเสาเขาก็ไม่เบ๋มา เรื่องของลูกติดลูกหาเรื่องอุบาสกอุบาสิกาเขา ที่เขาจะทำหลวงพ่อมายุ่งกับเขาทำไมวะ เอานี่เป็นสื่อธรรมะ เป็นเจตนาหลวงปู่ถ้าหลวงปู่ไม่ไปก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่ผู้นำ ดูเข้าใจยัง ผู้นำนี่ ไปให้ลูกเห็นป่านนั้น ลูกศิษย์ลูกหามันก็ยังเฉย ถ้าพูดภาษาบ้านเรา เสยคือจังหมาตดนี่ โอ้โหอิโนอิเน ยาก เฮ็ดเป็นโลดผู้บ่ยากยาก เห็นไหมล่ะ เป็นจิตอาสาไหม เป็นจิตผู้มีบุญมีกุศลไหม แล้วผู้ที่มาทำงานไม่ยากบ่ 4-5 ครอบครัวนี้ไม่ยากบ่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน พูดให้ฟัง ก็ได้แค่นี้เลยสอนคน เราก็เลยพิจารณาไตร่ตรองว่าผู้ที่อยู่ไกลๆโน่นย่อมที่จะมีคนดีพระดีอุบาสกอุบาสิกาดี มีความจริงใจจริงจังเหมือนกับเรา ย่อมที่จะมีนี่ เราเป็นเชื้อที่ดีให้ลูกแล้วนี่ สละเป็นสละตาย สละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ไหนล่ะที่หลวงปู่ทำเพื่อส่วนตัว หลวงปู่อยากถามลูกศิษย์ลูกหาที่แหวใส่หลวงปู่นั่นน่ะ เน้นหลวงปู่ทำเพื่อส่วนตัว มีอะไรไหนน่ะไหนล่ะ อะไรเพื่อส่วนตัวมีไหม ส่วนรวมทางนั้นทางนั้น ไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัวนอกจากบริขารแปด เราไม่มีอะไรจะบอกว่าส่วนตัวเรา ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชา ใช่เพื่อส่วนตัวก็คือจิตอรหันต์ อยู่ป่าอยู่เขา10 ปีนี่เพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อออกมาแล้วไม่มีเพื่อส่วนตัวอีกแล้ว เพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนรวมโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว ชีวิตแรกเพื่อส่วนรวม สละเป็นสละตายเพื่อส่วนรวม ยอมตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเพื่อส่วนรวม ยอมถูกให้ครูบาอาจารย์ประนามหมู่คณะดุด่าว่ากล่าวครูบาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวอุบาสกอุบาสิกาประนามว่าเป็นพระ มากมากเป็นพระด่าคนนั่นด่าคนนี้เรายอมเพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติเพื่อศาสนา เพื่อทำเพื่อวินัย เราไม่ได้ทำเพื่อเรานี่ นั่น ถ้าหลวงปู่ทำเพื่อหลวงปู่หลวงปู่ก็นี่ศาลา หลวงพ่อจากลางแล้วเด้อช่วยกันหน่อยเด้อทั่วโลก จากศาลาแล้วก็สร้างเจดีย์ เจดีย์ใหญ่นะลูกเด้อ เพื่ออาตมา จะได้มีคนมาเที่ยวเห็นเจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ สถานที่ก่อสร้างต่างๆมีน้ำตก มีสถานที่เอาปั้นพญานาคไว้กราบไว้ไหว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มานะลูกนะหลานมีไหมล่ะ มีไหม จะสร้างเวสสุวรรณเกี้ยวใหญ่ๆถือตะบองมากราบมาไหว้มาขอพร สร้างพญานาคนั้นชื่อนั้นชื่อนี้มาขอพร สร้างนางกวักนางไปมาขอพรไม่มี ถ้าทำอย่างนั้นอยู่ก็แสดงว่าหลวงปู่ทำเพื่อส่วนตัว หลวงปู่พูดเสมอนะว่า ถ้าทำบุญมากแล้วตายไปแล้วเป็นยักษ์เขี้ยวใหญ่อย่างนั้น หลวงปู่ไม่ทำบุญดีกว่า ทำบุญแล้วน่าเกลียดอย่างนั้นลูกอยากจะทำเหรอหลวงปู่จะถามเลย รู้เห็นเวสสุวรรณไหมว่าหน้าตาเป็นยังไง มันจะไม่เป็นบาปเป็นกรรมส่งผลว่าพวกเธอตกนรกหมกไหมเหรอ ไหนบอกว่าเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าชั้นจาตุมเป็นโสดาบันอีกซะด้วยซ้ำ เป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาอีกด้วยซ้ำหน้าตาน่าเกลียดขนาดนั้นเชียวเหรอ ไหนด่ากันว่าใจยักษ์ใจมารใจเปรตใจผี แต่ยังสร้างยักษ์ไว้กราบไว้ไหว้ ถ้าเวสสุวรรณรู้จะไม่เอาตะบองมาทุบหัวพวกเธอแล้วเหรอ หน้าตากูไม่ขี้เหร่อย่างนี้ งี่เง่าไหม ชาวพุทธเอางี่เง่าไหม ผู้นี้เรายกไว้นะนี่แหละเรายอมไง เรายอมเพื่อส่วนรวม ยอมให้หมู่คณะครูบาอาจารย์ด่าเรา ยอมให้อุบาสกอุบาสิกาด่าเรา เพราะเราทำเพื่อส่วนรวม เพื่อทำเพื่อวินัย เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อสถาบันจะได้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไปขอโมทนาด้วยสาธุ